อยากแตกต่างและโดดเด่นกว่าคู่แข่ง
ปั้นแบรนด์คุณให้น่าสนใจ เพิ่มยอดขายให้ธุรกิจคุณ
เปลี่ยนลูกค้าขาจรให้เป็นลูกค้าขาประจำ
เมื่อมี branding ที่ชัดเจน การนำไปทำการตลาดต่อก็เห็นผล
สร้างจุดยืนให้ธุรกิจพลิกวิกฤตให้ติด top ตลาด ด้วยคัมภีร์การสร้างแบรนด์ The Sustainable Branding รวมเคล็ดลับการสร้างแบรนด์ที่จะทำให้คุณเหนื่อยเพียงครั้งเดียว แต่ได้ยอดขายตลอดกาล เคล็ดลับพิเศษจาก master ตัวจริง ระดับประเทศ 4 คอร์สสุดพิเศษที่เราคัดสรรมาอย่างดี เพื่อธุรกิจของคุณ The Myth of Branding คุณแพมปนัดพร นพศรีเข้าใจเครื่องมือทางการตลาดที่จะทำให้การบริหารแบรนด์ เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นด้วยเทคนิค Marketing Lifeline Framework Creative Branding คุณเก่ง สิทธิพงศ์สิริมาศเกษม เข้าใจความแตกต่างของ Marketing Positioning และ Brand Positioning เข้าใจลูกค้าของคุณด้วย Consumer Insight เพื่อสร้างการเข้าถึงเพิ่มการเชื่อมต่อ ระหว่างธุรกิจและลูกค้าของคุณ Identity of Branding คุณหนุ่ย พงสุขหิรันพฤกษ์ปั้นแบรนด์ให้โดดเด่น ดึงดูดลูกค้าเป้าหมาย เสริมความแกร่งให้แบรนด์ของคุณ ยืนหยัดได้เหนือกาลเวลา Consumer Community ป้าตือ สมบัติธีระสาโรธเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้งทำคอนเทนต์ได้อย่างตรงใจ กำหนดกลยุทธ์การตลาด และสร้างเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร สไตล์ป้าตือ สำหรับเจ้าของธุรกิจ ผู้ประกอบการ SME เจ้าของแบรนด์ ผู้บริหารที่ต้องการพัฒนาทีม ผู้ที่เริ่มต้นการสร้างแบรนด์ของตัวเอง พิเศษเมื่อสมัครภายในวันนี้ รับเพิ่มฟรี ชุดคำสั่งการใช้งาน AI เช่น ChatGPT และ e-book สรุปเนื้อหาคอร์สฟรีไปเลย มาเพิ่มประสิทธิภาพให้แบรนด์ของคุณ มุ่งสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน เริ่มต้นได้แล้ววันนี้ที่ Edupluz